สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้อาการปลาบ่ดี เลยให้ยา อาการบ่ดีผสมยาให้เขากินก่อน ถ้ามันเป็นอากาศพร้อมอากาศครึ้มๆ ฝนตกมามื้อหนึ่ง ฝนตกมาคืนหนึ่ง ปลามันเป็นอีหยังบุ มันสิแบบว่าบ่ค่อยขึ้น บ่ค่อยสู้ รุ่นพักหลังๆ นี่ ที่จริงอะ แต่ก่อนน่ะเลี้ยงปลาที่ขึ้นฟู่สู้สู้ฟู่ มันเป็นปลาพื้นที่เดียวกัน <laughs> และอีกอย่างหนึ่งเขาก็ได้กินอาหารอิ่มซุมื้อ ปลาพี่น้อง
กินกันเลยเนี่ย มันเป็นแล้ว
เออ
มันไม่มีปลา
โอ้ <laughs> ปลามันบ่หิวอาหารนะเนี่ย
มันไม่ขึ้นกินเลยเนี่ย
เป็นอากาศพร้อม
โอ้ กินไก่ไม่กินไม่ได้
กินไก่บดเนี่ยสิลงข้างล่างหมดเลย กินไก่บดอะ ที่กินแบบนี้คือจั่งปลาบ่ค่อยหิวอาหารอะ เพราะเขาได้กินอิ่ม ถ้าเขาใส่ยาเขาสิรู้ทันทีเลยเนาะ ยาปลาเนี่ยเนาะ สิกินแบบซ่าๆ